ครับทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ผมก็อยู่สวนของพ่อแดงนะครับเนาะเกษตรกรอีกผู้หนึงที่ปลูกหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับผมหญ้าเพิ่นงามงามอยู่น้อง ปลูกจำหน่ายและใช้เลี้ยงเนาะพ่อแดงเนาะ ครับผมมื้อนี้ฟ้าวไปส่งหญ้าครับเดี๋ยวสอบถามข้อมูลเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไทยทำแนะนำการปลูกเนาะพ่อแดงเนาะให้พี่น้อง ได้รับทราบพื้นที่ของเฮาทั้งหมด อ่านะครับในการปลูกหญ้ากินนีมอมาซ่านะครับเนาะ อ่าพื้นที่เท่าไหร่ครับพ่อแดง
สองไร่นี่ละ
สองไร่นะครับ เฉพาะบริเวณนี้บ่หรือเขามีแปลงอีกแปลงหนึ่งอยู่ครับ
นี่ตัวนี้แหละ
มีตานี่สองไร่นะครับเนาะ อ่าของพ่อแดงเริ่มต้นการปลูกผมเห็นพื้นที่โบราณแต่ว่าหญ้างามเลยครับหญ้างามหญ้างามเพิ่นดูแลจัดการดีนะครับเขาเพาะเมล็ดพันธุ์หรือว่าแบ่งต้นพันธุ์ครับ
เพาะทุกคนที่แรก
เพาะซะก่อน
ปลูกแล้วยังขยาย
ครับผม
ต่อเอา
ขยายต่อเอา อืม คันผู้เริ่มต้นใหม่คันพื้นที่อ่ามีเขาเพาะเมล็ดพันธุ์นี่เขาเพาะหน่อยก่อนก็ได้เฮือนแม่นบ่ครับผม
ได้
อืม
ต้องพ่อดอกมาซื้อต่อมันหล่นย่ำแบบหน้าเขาขาย เร็วกว่าตัว
<laughs> ย่ามเขาโลออกติ
เออเขาซื้อเอารถหมองแปลงเขาเลย
อันนั้นสิเร็วกว่า
เร็วกว่าเขาไปเพาะ
เออเพาะนี่มันซ่าเป็นบ่หรือจังได
ซ่าข้างเดียวหมดไปตัวกินบ่เกิดก็มี
บ่เกิดก็มี อันนั้นเข้าใจอยู่แต่ว่าสมมุติว่าผู้สิเฮ็ดเนาะพ่อเนาะเพิ่นอยากลองเพาะนี่เขาเฮ็ดจังไดมันจังเต็มพื้นที่จากเมล็ดพันธุ์ของพ่อนี่ใส่โลนึงเนาะครับเนาะ เขาเฮ็ดจังไดมันสิเต็มพื้นที่ครับผม
เพาะวานแล้วก็คือกาเขาก็ลกมันดำขึ้นหน้ามันก็ตื่นตัวยังมาสูบขยายออกเอา
คือด้านล่างคือแม่เพิ่นเกี่ยวอยู่นั่นครับเนาะครับเนาะ จังแบ่งไปเนาะครับเนาะ
เนี่ยแล้วมาสูบออก
ครับอืม
ขยายพันธุ์แบบไปเรื่อยๆจนมาเต็มพื้นที่
จนว่าเต็มพื้นที่ ครับ อ่ะนี่หญ้าเตรียมไปส่งใส่แล้วนี่
นี่ละ เลาะอบตเขานี่
รอบต ได้ว่างบ่หมู่เพิ่นบ่ลือไปส่งออเดอร์อย่างเดียว
ว้างย่ำเจ้าไปขายพุ่นละเลาะที่แยกบันดอนบางอย่าง
สี่แยกโอ้เจ้าไปพุ่นเนาะเห็นเห็นรถจอดอยู่หั่น
นั่นแหละอยู่นู่นนั่นแหละ
ออกในมือละจักมัดครับผม
แล้วที่หาห้องหลายหน่อยหรอก
อืม
นี่ก็ ร้อยก็มัดสองร้อยก็มัดมี
ช่วงนี้ได้บ่มือละร้อยกว่ามัดบ่
ได้
ได้นะครับเนาะโอ้เป็นเงินกับ พันกว่าอยู่ดอกเนาะ
ละพันหมื่นละพันกว่า
ต่อมือ ครับผมบ่หน่อยปานใดดอกครับพี่น้อง พอได้ปนได้แก้ว <laughs> ได้ซื้อบ่ค่อยใหญ่พุ่นเนาะวันเนาะอ่ะขอบคุณเดี๋ยวบ่รบกวนคุณพ่อหลายผมสิไปเพิ่มเติมในพื้นที่ว่า มันแบ่งนี่แบ่งจังใดนะครับเนาะแบ่งจังใดจังใดเต็มพื้นที่สองไร่เนาะพ่อเนาะ อ่ะมาครับนี่มีเป็นกล้วยเนาะครับเนาะ นี่กล้วยน้ำเลยพี่น้อง นี่แหละครับ มีสามบ่ครับ ลูกคอกเขาบอกเรื่องใดนี่ แต่แย่งเพิ่นบ่อยากเปิดเขาครับเพิ่นอัดดีกันยุง <laughs> เป็นลูกคอกกันบ่ครับนี่ แม่ลูกเดียวกันเนาะ ครับโอ้หมันอยู่ตัวพ่อแดง ขันเหลือกับว่าให้คุ้ยย่ามย่ามเหลือ
ยามเหลือเก็บให้ควายกินนั่นล่ะ
เนี่ยมันก็ดีตัวล่ะประโยชน์หลายทางเนาะ ย่ามฝนนะอันนึงเนาะย่ามฝนเนาะ
ยามฝนบอกไว้เอาเขาไม่ผู้เอาดอก
เออ
เขาขาดไม่เกี่ยว
เอาเอามาเลี้ยงคุ้ยนี่แหละติ ครับผม เอาอยากพักอยากยากระปลูกมะม่วงช่วงเป็นตะดกแต่ปีน บ่ ครับเป็นตะยูของเพิ่นอยู่ครับพุ่นกับทางเทิงกับพี่น้องเขาเนาะครับเนาะปลูกหญ้าปลูกยูทัดกับสวนแม่ลำพูนมาเอาพ่อแดงไปเฮ็ดเวียกผมจะลงพื้นที่อธิบายเพิ่มเติมเนาะ งูข้อมูลกันเนี่ยแล้วนะครับ ตามมาครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่ของพ่อแดงนะครับสองไร่นะครับช่วงนี้กำลังรดน้ำนะครับ เทคนิคของแต่ละสวนกับบ่แตกต่างกันหลายแล้วครับเกี่ยวแล้วก็เร่งให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามลงไปนะครับใส่ได้กระมูลสัตว์ทุกชนิดนี่เขาจะลงไปใส่หญ้ามาพ่อแดงนี่
ไปใส่หน้า
ใส่หน้าบ่ครับใส่หญ้าได้บ่นี่ <laughs> มันยากมันหนักเนาะตัวนี้เนาะ มันหนักนะครับฝุ่นขี้ไก่ ครับผม เอามาครับพื้นที่สองไร่นะครับหญ้างามอยู่ด้วยครับเด้อ ตามมาครับย้อนแสงเนาะเดี๋ยวผมกลับทางก่อน เป็นคุณแม่ลำพูนนะครับ ที่ผมถ่ายติดกันเลยแหละครับแปลงใกล้ๆกัน นี่ของพ่อแดงเพิ่นนะครับ ก็งามครับหญ้าพื้นที่หน่อยกับเบิ้นว่าสิได้จำนวนหญ้า หน่อยเสมอไปนะครับมันก็อยู่ที่การจัดการการดูแลของแต่ละสวน นะครับหน่อยถ้ามันใส่ใจดูแลนะครับน้ำฝุ่นปุ๋ย ให้ลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับมันก็ช่วยให้หญ้าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อ่าเจียวปั๊บให้ฝุ่นปั๊บนะครับลดน้ำเพิ่มด้วยปุ๋ยนะครับ ประมาณยี่สิบมือครับช่วงนี้ ครับการเกษตรทุกด้านนะครับก็เริ่มต้นจาก อ่า เขาเรียกว่าจังไงนะครับคอยขยับขยายไปนะครับเนาะคอยขยับคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะตอบสนองขึ้นมานะครับ ให้เฮาเองนะครับพุ่นด้านพุ่นกำลังกลับมาครับพอเดียว <laughs> ได้ล่อลงมาแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นตาเบิ้งตาสวรรค์ของเพิ่นเนาะครับเนาะ พุ่นละครับบริเวณมันก็เป็นบ้านเนาะ อ่าคอกควายอยู่ติดสวนหญ้านะครับ บรรยากาศบ้านๆบ่ได้ ฉีดหวานฉีดยา นะครับ พอดีเนาะครับเนาะบ่ได้ เรื่องหวานเรื่องยาตัดไปนะครับ อันนี้ยังเป็นของคุณแม่ลำพูน กลางกันครับผมเพิ่นนี่ก็เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายคือกันล่ะครับผม นี่ครับ นี่ครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ในชุมชนนะครับในการปลูกหญ้าเพื่อจำหน่ายนะครับ เพิ่นก็มีจุดขายเพิ่นเองครับกับส่งออเดอร์นะครับเนาะ นี่นะครับ ส่วนเสียงออเดอร์บ่สองร้อยสองร้อย <laughs> อย่างามครับอย่างาม
เขาให้มาเอาเลยของหันเขาบอก
วางหันก้อนที่พ่อแดง โอ้ยตัวกันตัวสันเนาะ วานสิไปแล้ว
บอกมาแต่บุญท่านมาหอดอยู่สัน
ก็ ออเดอร์ทางไหนเข้ามา
บุญท่านอีหยังกว่าอาตมา
อาจสามารถ
เขาไปส่งคุ้ย
เออ นี่แหละครับพ่อแดงเอ้าอยู่แบบธรรมชาติสบายนะพ่อเนาะ เริ่มต้นจากหน่อยมาห้ามากเมล็ดพันธุ์กันกับว่าเพาะหน่อยก้อนนั่นละกันบ่มีเงินซื้อว่าท่าน จังขยายนะพ่อเนาะ เออนี่ครับ งางามงามครับ คันพื้นที่หน่อยเขาจัดการดีก็ออกได้ซ้ำมูคือกันเนาะครับเนาะ
สบู่แห่งบริขายหลายคือหมู
บริขายหลายคือมู
เบิดไป
เบิดไว้ ใหญ่คือวางสั้น
เอาคืนที่เขาหน่อยเห็นเลย
<laughs> เพิ่นออกมือละลายก็ได้ที่เพิ่นพื้นที่ลายที่ แต่ว่าความหมายความว่าคันดูแลดีได้พี่น้องมันก็จะมีหญ้าเจียวอยู่ทุกมือเนาะครับเนาะ อืมให้หมุนเวียนเจียวอยู่ทุกมือนะครับพูนน้ำเพิ่น หดแรงก็ได้เนาะ
เฮ้ยคืองามหมดเลย
เออ นะครับบ่เจียว อืมแล้วแต่ดูแต่มัน
เออจะดูแต่มัน
ครับผม
บ่ได้ว่าหดเวลาเวลานี่ดอกไง
อืม เศร้าแรงได้นะครับเนาะ
โอ้เรื่องก็ได้เที่ยงก็ได้
อืม ไม่ยากหวานยาบ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีดยายากเลย
ครับผม
สบายมันเฮ็ดหน้าหน้ายาเลย
อืม นี่ครับยางน้ำมันก็จอกลงมานี่รถติ <laughs> นะครับผม โอ้เดี๋ยวใส่กระเขียวเบิดครับจนคันแม่นธรรมชาติกันแห้งเลยแล้วครับย่ำนี่ไอ้เบิ้งเนี่ยเอาไฟต่ำเขาก็ไหม้เบิดแล้วครับนี่ นี่บ้านนี่เลี้ยวมาใส่กระเขียวนะครับเนาะเออ เพิ่นก็ดูแลจัดการดีนะครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ้งเป็นต้นแบบผู้เลี้ยงควายอยู่กันบ่มีหญ้าก็อุกอยู่ย่ำพอเลี้ยงเนาะ ยากอยู่ดีครับ
ผู้บ่มีก็มาซื้อ
เออ <laughs> ก็แม่นอยู่นั่นแหละ ก็บ่อยากซื้อผู้เพิ่นบ่ได้ซื้อใครเด้เนาะเออนะ
ขาย ขายไปที่แยกบันดอนบางอย่างกัน
ครับเส้นดอนมาอย่างนะครับเด้อ
เออ
เออจุดอีกจุดหนึ่ง
ไม่ไม่โค้นั่นแหละ
อืม
รอบเมืองมาซื้อรถ
มันก็สิเป็นผ่านจุดหลายจุดอยู่ดอกครับมันเป็นเส้นหลักอยู่ดอกครับสายเมียนหลักอยู่ร้อนรถผ่านดีอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาซื้อดีอยู่เบิดเร็วกันแล้วครับจุดก็ได้ ผ่านไปผ่านมาผมเห็นนะครับเนาะ อืมนะครับ อืมน้ำบ้านสบายสบายนะครับชิวๆเกี่ยวซอยกัน นะครับเพิ่นเก็บเกี่ยวกันเร็วเนี่ยเนาะ <laughs> วันในเท่าเดี๋ยวโอ้อะไรเออมันพอซื้อนะครับ นี่เขาก็นี่เพิ่นก็เกี่ยวอยู่ล่ะพวกพ่อเงี้ยอย่างเปียดเงี้ยบาดเนาะครับเนาะ
หกสิบกว่าเจ็ดสิบว่าอยู่เกี่ยวเสียอยู่
โอ้ยปวดอยู่ดอกมนุษย์เล็กครับม่อนครับ นี่นะครับเด้อ ออเดอร์บ่ทันมาสั่นเพิ่นว่าว่าสิสัมภาษณ์เต็มๆบ่ได้สัมภาษณ์ซ้ำครับ เอาข้อมูลพี่น้องของเสือหูนะครับเนาะพื้นที่เพิ่นพอดีครับหนึ่ง อยู่ใกล้บ้านนะครับใส่เลี้ยงได้ใส่จำหน่ายนะพ่ออย่างเนาะเออบ่ได้ไปเฮ็ดงานไกลนะครับรายได้ก็พันขึ้นอยู่ครับช่วงนี้เด้อฤดูนี้นะครับเด้อเน้นย้ำนะครับมันก็มีขาขึ้นขาลงเด้อ มันสิว่าผมเว้าโพดเนาะครับเนาะ
เนี่ยดำน้ำเอารถ
เออย่ำน้ำหน้ามาเกี่ยวใส่เพิ่นเนี่ยล่ะ
เกี่ยวซื้อ
เออมาโลดเด้อพี่น้องเด้อให้ฟรีอยู่มาพ่อแดง
ให้ฟรี
เออมาเด้อครับเด้อมันกว้างนี่แหละ แต่ว่าเกี่ยวเองเด้อล่ะ เออขันมาย่ำฝนเนาะครับเนาะ มาย่ำฝนเพิ่นว่ามาเกี่ยวใส่เพิ่นเนี่ยนะครับ ยามฝนเขาก็ต้องเกี่ยวออกกันมาพ่อแดง
เกี่ยวออก
เออขันบ่ออกไปหยัง
ตาย
ตายนะครับเด้อมันก็
ลำมันบ่แค่บ่เปียก
เครื่องตัดหญ้าล่ำมันล้วนเลยที
ว่าทางคนต้องเกี่ยวกับนาลำรถ
ครับ
บอกเขาจะมาเอาทีละรถพุ่น
อืม เออไผพี่น้องก็เอื้อนกันมาเอาตัวละยำ หรือเขาเจ้ากับผู้อื่นเขาเจ้าบ่มากันละที
เจ้าก็บ่เอิดนำว่าคันเทียหน้าก็หลายอยู่
ครับผม อ่ะหน้าได้เฮ็ดบ่ครับนี่ หน้าปังนะครับเนาะ ครับผมโอ้ได้หลายอย่างเนาะพ่อแดงเนาะ ส่วนบักท่านบ่นำน้ำมูตัวเออครับเพิ่นบ่เอาเพิ่นค้านเฮ็ดเพิ่นบักท่านบ่เฮ็ดนะครับเด้อ
กินยา
เออเอาหญ้าอย่างเดียวอืมอันนี้สำบายดี ดมก็ได้เนาะ <laughs> เอาดังสูตรกับบ่เป็นหยังดอกครับอันนี้แล้วงานก็หิวเย็นนะครับเด้อ เอา สวาเพิ่นมาด่วนแล้วเพิ่นสิรำคาญครับ <laughs> ทีนี้จากกัน เอาร่ำรวยนะครับเด้อโชคหมานร่ำรวยพี่น้องผู้เบิ่งคลิปคือกันนั่นแหละครับพามาเบิ่งเด้อเป็นต้นแบบครับผู้ที่พื้นที่หน่อยโอ้ยเลี้ยงกล้วยยักสามตัวสบายว่าสามตัวสองไร
สบาย
สบายนะครับเด้อหมุนนาฝนยังเหลือผู้ละติ
คนไม่เหลือ
ครับผู้ว่าเอาผู้ว่าบ่อยาก ผู้ว่าบ่อยากซื้อแล้วอยู่น้ำโคกน้ำหน้านะพอเนาะเออกับปลูกครับนี่แบ่งไปปลูกเอาค่อยหย่อนค่อยเฮ็ดเอานะครับเด้ออย่าใจร้อนนั่นแหละครับ พบกันไหมครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ